เรอัลมาดริดปิดปากบาร์เซโลนาที่ได้ทำการอวดเก่งก่อนเกมได้สำเร็จ โดยการเปิดบ้านคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกเอลกลาซิโก แต่สิ่งที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเกมในสนามคือ สงครามอารมณ์ หลังจากมีการชูป้ายเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 72 วินิซิอุส จูเนียร์ถึงกับหัวร้อนขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าป้ายนั้นคือป้ายเปลี่ยนตัวในชื่อของเขาที่ส่งมาจากโค้ชอย่างชาบี้ อลอนโซ ขณะที่ถูกเปลี่ยนตัวออกวินิซิอุส จูเนียร์ได้ตะโกนและพูดใส่ชาบี้ อลอนโซประมาณว่า ฉันจะออกจากทีม ฉันจะออก มันคงจะดีกว่าถ้าฉันออกไป หรือประมาณว่า กูไปดีกว่า ทำไมต้องเป็นกูทุกทีวะ ด้านโค้ชอย่างชาบี้ อลอนโซก็พยายามลดอุณหภูมิด้วยคำพูดสั้นๆว่า เอาน่ะ วินิซิอุส นายใจเย็นๆหน่อย ท่าทีของเขาไม่ได้สนใจที่จะฟังใครเลย และเดินลงอุโมงค์ทันที ซึ่งกลายเป็นภาพและคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อ หลังจากสงบสติได้ วินิซิอุสก็กลับมาที่ม้านั่งสำรองอีกครั้งหลังเกมจบลง แต่ความดุของเกมยังไม่จบแค่นั้น เมื่อความร้อนยังคุอยู่บริเวณอุโมงค์ ดานี่กาบาคาว ผู้ใส่รุ่นน้องร่วมชาติอย่างลามีนยามาว่า เฮ้ พูดมากเกินไป พูดน้อยๆหน่อย ไม่กี่วินาทีต่อมา วินิซิอุสเดินตรงเข้าไปหาลามีนยามาลทันที กล้องจับภาพได้ชัดว่าทั้งคู่มีการโต้เถียงด้วยคำพูดสั้นๆ ที่เป็นประกายความขัดแย้ง สื่ออ้างว่าวินิซิอุสตะโกนเรื่องการเล่นที่เน้นส่งถอยหลัง ประมาณว่าไอยามาลมึงเล่นแต่ส่งถอยหลัง ขณะที่ยามาลตอบกลับในท่าทีไม่ยอมแพ้ว่า มึงพูดมากไปแล้ว พูดมาอีกสิ มาเจอกันในอุโมงค์นี่เลย จนบรรดาทีมงานต้องพุ่งเข้ามากันสถานการณ์ ก่อนลุกลามเป็นเหตุปะทะจริงจัง วินิซิอุสกับอารมณ์ที่ควบคุมไม่อยู่ของเขา เริ่มส่งผลต่อรูปเกมและบรรยากาศในทีมจริง ๆ และในอนาคตมาดริดอาจไม่อยากเก็บเขาไว้ในทีมอีกก็เป็นได้ ไม่ใช่แค่เกมนี้ที่เป็นปัจจัยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเจรจาต่อสัญญา ซึ่งล่าสุดหยุดชะงัก เนื่องจากค่าตอบแทนของทางวินิซิอุสสูงเกินไป และสโมสรยังไม่ยินดีกับข้อเสนอของเขาสักเท่าไหร่ สื่อบางแห่งอ้างว่ามาดริดไม่ปิดโอกาสที่จะขายเขาหากมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามา และถ้าผู้เล่นกับสโมสรไม่สามารถตกลงเงื่อนไขใหม่ได้ รายงานล่าสุดในเดือนตุลาคม 2025 ระบุว่ามาดริดกำลังพิจารณาขายเขาในตลาดถัดไป โดยมีข้อเสนอน่าสนใจจากซาอุรออยู่ อนาคตของเขาจะดับหรือจะไปได้ไกลกว่านี้ไม่มีใครรู้ได้ เพราะนิสัยคนเราเปลี่ยนกันได้ยาก มนุษย์จึงควรอ่อนน้อมถ่อมตนในการใช้ชีวิต บางที ในโลกนี้ไม่มีเรา โลกก็ยังหมุนต่อไปได้ปกติ อย่าคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่นๆ และนี่คือ Victory Lab ห้องทดลองชัยชนะ